กรมการข้าว ข้าวเพื่อแผ่นดิน
เมื่อเราพูดถึงข้าวเนี่ย มันมีการปลูกกันมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนี่ก็มีการปลูกแล้วนะครับแล้วเราก็ปลูกเรื่อยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน จากวันนั้นจนถึงวันนี้นี่ข้าวไม่เคยขาดหายไปจากแผ่นดินไทยผืนนี้เลยครับวันนี้ ประเทศไทยก็มีกรมการข้าวครับที่ดูแลในเรื่องของการผลิตข้าวทั้งระบบของประเทศ ซึ่งการปลูกข้าวนั้นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเมล็ดพันธุ์ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเมล็ดพันธุ์ครับซึ่งก็จะขอเชิญท่านไปพบกับอธิบดีกรมการข้าวท่านชาญพิทยาฉิมพาลีจะมาคุยให้พวกเราฟังว่านโยบายในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนั้นเรามีแนวคิดแนวปฏิบัติกันอย่างไรไปฟังพร้อมๆกันครับ
จริงๆแล้ว เรื่องนโยบายของเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะครับกรมการข้าวเองก็ได้มีการพัฒนามาโดยตลอดนะครับทุกวันนี้เรามีนโยบายนะครับที่จะเอาภาคส่วนต่างๆเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องเกษตรกรนะครับศูนย์ข้าวชุมชนเนี่ยเรามีนโยบายอยู่แล้วนะครับที่จะพยายามผลักดันการจัดตั้งศูนย์ข้าวชุมชน จากปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ สองพัน ศูนย์นะครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเพื่ออยากจะให้ทางศูนย์ข้าวชุมชนเนี่ยสามารถผลิตเม็ดพันธุ์ได้ประมาณ สองแสน ตันต่อปีนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่เรามีอยู่แต่เดิมสหกรณ์การเกษตรก็เช่นเดียวกันนะครับสหกรณ์การเกษตรเนี่ยมีโรงงานอยู่ประมาณห้าสิบกว่าโรงนะครับซึ่งสหกรณ์เกษตรเนี่ยเราก็อยากจะให้มามีส่วนร่วมในการผลิตเม็ดพันธุ์นะครับที่สำคัญที่สุดนะครับปัจจุบันที่เราอยากจะส่งเสริมให้มีส่วนร่วมในการผลิตเม็ดพันธุ์ก็คือภาคเอกชนโดยที่ทางกรมการข้าวเองเราก็จะเข้าไปช่วยนะครับแนะนำในด้านวิชาการมีความรู้ต่างๆแล้วก็ไปช่วยในแง่ของการ รับรองทางด้านมาตรฐานซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นนโยบายหลักที่อาจจะทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะมีเมล็ดพันธุ์ใช้ได้อย่างพอเพียงและก็ในราคาที่ย่อมเยาด้วยครับผม
การที่วันนี้ประเทศไทยเรามีข้าวบริโภคอย่างพอเพียงเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือเกิดจากการมีนโยบายที่เหมาะสมแล้วก็มีการนำนโยบายไปปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งในเรื่องอย่างนี้กรมการข้าวโดยท่านอธิบดีชาญพิทยาฉิมพาลีเนี่ยก็พยายามที่จะกำกับดูแลให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างเหมาะสมกลมกลืนเพื่อที่จะทำให้การผลิตข้าวของประเทศนั้นมีศักยภาพสูงสุดครับ
สนับสนุนโดยกรมการข้าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์